และเนาะพี่น้องเอ้ยป๊อบดึกกิโลนี่เนาะLG เครื่องซักผ้าดื่มมาก โอ้ยคิว
เสื้อน้ำมันไผได้เนาะ
เอ้ยอ่ะแล้วกันเอา ไข่แต่หนึ่งล่ะ
สอบได้ก็ได้
สอบอะไรก็ได้จะคือกันเบิดเลย
เอาเลย
โอเค เอาพี่น้องเนาะเปิดกล้องมากะอยู่หน้าบ้านเฮือนซานของทาง สาวจิตหรือว่าทางแม่น้องดิ่งๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะตั้งแต่ มาขึ้นบ้านเฮือนซานแล้วมาแสดงความยินดีเพิ่นมานั่นกะยังบ่ทันได้เข้ามาจักเทื่อพี่น้องเนาะเป็นที่ใดพี่น้องเนาะนอนเฮือนใหม่ฝันดีอยู่บ่พี่น้องเนาะ รู้สึกว่าโอ้พี่น้องเนาะคือมีรถเก๋งอันนี้เดี๋ยวบ่มาบอันนี้ โธ่ญาติพี่น้องเพิ่นมาลิ้นมาเที่ยวบ่จักอันนี้เนาะเพราะว่าอยู่บ้านนี่มีงานบุญ อันนี้พี่น้องเอ้ยงานประจำปีเนาะบุญบั้งไฟ โดย กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ พบเจอกันคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2 โมงแล้วพี่น้องเอ้ย บรรยากาศเนาะครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่าเนาะฮ้อนแบบเทาๆมุกแบบคือขี้ตมอะไรพี่น้องเอ้ย อ่ะมื้อนี้ก็พี่น้องเนาะบ่เชียงก็มาเป็นสะพานบุญให้ทาง แม่ป้าจารีพี่น้องเนาะอยู่ทางต่างประเทศพุ่นแหละพี่น้องเนาะ ทางแม่เพิ่นให้ทางบ่เชียงนี่ซื้อข้าวสารอาหารแห้งจำนวน1กระสอบหรือว่า50กิโลแล้วก็มีไข่น้ำ1แผงเนาะพี่น้องเนาะมามอบให้ทาง น้องดิ่งๆน้องตุ้ยนุ้ยนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าพุ่นแล้วนี่เข้าไปรับไปชมเบิ่งนำกันเป็นจังไดเด้เนาะ แต่เบิ่งญาติพี่น้องเพิ่นมาเยี่ยมมายามใช่กันเนาะ เดี๋ยวเข้าไปพูดไปคุยนำกันอยู่ในพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยไป เนาะมื้อนี้ก็บ่เสียงก็มาเบิดครอบครัวเนาะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอยู่ในรถผู้อากาศร้อนเอ้ามื้อนี้เป็นวันเสาร์ โอ้โธ่ผู้เนาะ หน้าเดินเฮือนซานนั่นเป็น เผาถ่านบ่นี่พี่น้องเอ้ยปลึกแท้นี่เนาะ โธ่มีหยังเด้มาตุ้มมาโฮมกันนี่เนาะ
สบายดี
รับก้อยช้อยแช่กันยุกมาได้
บ่มี
บ่มีหยัง
เพิ่นมาลิ้นน้ำหมู่คู่แล้วก็น้องนุ่งมาลิ้นน้ำหาเพิ่นถือมากินเองทั้งข้าวทั้งน้ำถือมาเอง
เอ อ บ่มาเลยถือเข้ามาอีก
แม่นฉันบ่ได้กินเด้
เวลาเจ้าเฮือนเจ้าภาพไปแล
เพิ่นว่าบุญบ้านข่อย้ว่า
วเนาะ
บุญบ้านข่อยเพิ่นว่าบ้านแน่ๆข่อยก็บ่
ดูอ่ะสาวเนาะบ่เสียงขอติดไมค์แน่
เพิ่นว่าบ่ได้เอาซีนบ่ว่าเอ้ยจิตบ่เอาแนวใดวะสิกินยังบ่มีเลย <laughs> ถ้ายัง
<laughs> เอาแบบง่ายๆมาลิ้นก็ต้องห่อมานำ
แม่น ถือมาน้ำพอถือทั้งข้าวทั้งของกินทั้งมังหุงพริกปลาแดกไปนัวพอถือมาพ่อเพราะยันหิว
บ่
สบายดีไหมลูก
เอา มาโธ่เนาะ
เด้อ แล้วมากับไผมากับเมียเรา
มาเบิดน้ำกันเบิดเลยมื้อนี้อยู่ในรถพุ่นแหละแต่ผมเลยลงมา
วันอาทิตย์นะมื้อนี้เนาะ
วันเสาร์
วันเสาร์บ่ โดย
วันเสาร์เนาะเป็นนี่ใดเด้นอนเฮือนใหม่ตั้งแต่พุ่นแหละ ฝันดีอยู่บ่
กับพันดีอยู่ พันดีน้ำพ้นบ่ได้ห้ำหัว บ่ได้ปบ
บ่
กับตัวก็บ่ได้นอน2คืนแล้วเป็นไข้ยอชาติชีชีแต่ดังมันคันขยิกขยิกขยิก
เอา เป็นวัดเนาะจะว่าฝนตกล่าสุดนี่มีแต่คนเป็นหวัดเป็นไอ
แม่น คอยแข่งพ้นมือไปเอาลูกมันได้เป็นไข้เลยบ่ได้นอนกลางคืนกันไอ้แท้ไอ้ว่ะ
บ่สำบาย แม่นนะพี่น้องเอ้ยเนาะป๊าผู้เนาะเสื้อผ้าน่ะแพ้แม่นเบิดบ่นี่น่ะ
แม่นเบิด
ดึกแท้นี่เนาะหำย่างอยู่นี่ ปานพวงมาลัย โอ
ไปอยู่ของเขาไว้
้
เอาให้กูในชู
เอาใส่เนาะใช้ไปเลาะเบิ่งทางในก่อนห้องครัวก่อน
เอาให้กูในชู เอาให้กูใน
ใช้คือมีกลิ่นหอมอยู่
เอาให้กู เดี๋ยวมันถือมาเองอย่าถือป้าถือไก่เข่าน้ำซ้ำป้าบ่ถือมา
โอ้บ่ได้แบบนี้เนาะมาดินขึ้นชานบัดให้เพิ่นเอามานำ
บ่มากับบูบ่ได้กินแล้วข่อยบูมีเนาะ
เอาง่ายๆสากาคันสิมาก็ถือเนื้ออยู่เนื้อกินมานำเด้อแบบนี้รถเนาะ
ถือมา แม่นข่อยก็บอกว่าคันอยากมาก็มาหาบ่มีเด้อถือมาเองกลุ่มตนเองก็แม่นอยู่บุญบ้านพ้นจิม ข่อยก็หากันมาอยู่ใหม่ ซองมาก็งบประมาณเนาะ
อันน่ะ ได้จักมื้อเด้อนะ มาอยู่
ทิศหนึ่ง 12มื้อนี้วันที่เท่าไหร่
18
แม่นบ่
18มื้อนี้
เข้าขึ้น12
จักเท่าไหร่บ่ฮู้
แม่นบ่ 7-8มื้อแล้วเนาะ
ประมาณนี้แหละทิศหนึ่งแหละว่านี่แหละ
เอาเนาะใช่นะ ไก่ย่างหาลาว
<laughs>
ทำสีกินข่อยมื้อนี้ โพดแดะนี่เนาะ ป้าผู้หันมาทางนี้ แกงหน่อไม้ก็เหลือแต่น้ำ
แม่น
ของแซ่บเบิดไว
โดยอ่ะเนาะ ไผพื้นบ่ได้มีปัญหาหยังบ่เอ้ยโอเคอยู่บ่
ไผเฮาน่ะมันบ่ได้ตั้งแต่นั่นพูดมือมาทำอิฐพูดไผจะให้สร้างเพิ่นมาเฮ็ดเพิ่นผัดบ่เห็นทันเห็นมาหรือว่าค่าบุญบ้านเพิ่นบ่
บ่ได้ อ๋อเป็นแบบไรน่ะ
นี่ตัวนี้มันใช้บ่ได้หมดปักหมดอันเลยนะบ่ฮู้เป็นนำหยังนี่บ่เสียง
สร้างว่าแท้
นี่
สวิกเกอร์บ่
กระดานตัวนี้มันใช้มันเฮ็ดหยังบ่ได้เลย
กะลานชุดนี้
แม่นสุดตัวนี้
เปิดปิดบ่ได้เลย
บ่ได้
แต่มันบ่มีไผ
อ๋อคล้ายๆคือบ่มีหยังเลย
แม่น
อ๋อเชื่อว่ามีสายรุดหยังสักอย่างจังเนาะมันแม่นละ
ก็บ่ฮู้ ก็เลยบ่ได้เสียบมัน
แต่ว่านี่ก็ดีอยู่เนาะ
ดีอยู่
มันยังใหม่บ่อยู่เนาะ
หรือว่ายันมันหลุดทางในบ่ข้อยก็บ่ฮู้
น่าจะสายต่อเพิ่นให้รุดนั่นแหละ
โดย
กะลานใหญ่เพิ่นได้อยู่เนาะ
ได้ใช้ได้แต่ตัวนั้น
อ๋อ โดยเอาเนาะ
มาหลินบุญบ่
มาปกติได้บ่ได้มาดิ่นบุญ
มาเวียกเพิ่น
อันน่ะ ขึ้นเขาน้ำซ้ำปลาได้ใส่เป็นได้เดี๋ยวนี้นะ
ยังแต่บ่บุญซื้อมาหั่นแหละยังอยู่ค่ะก็บ่ฮู้ยังหยังไรลืมแหละ
ยังครึ่งสอบบ่
ยังหลายเติบบ่ล่ะ
ไปเบิ่งมันก่อน
อ๋อ
เพราะว่ามื้อเข้ามามันก็หลายเติบเด้แขกคนมาสองมื้อเด้
ยังครึ่งหนึ่ง
ฮอดบ่ บ่ครึ่งเลยลูกซ้ำ เด้บ่เชียง เบิ่งเอา
อ่ะขออนุญาตเด้อฉันเนาะ
บ่ไปหยังห้องลิงๆเด้
อ๋อ
เด้
โดยเอาเข้าตั้งแต่บ่บุญมามอบมือขึ้นเฮือดบ่
โดย
ฮะสำหรับผู้ดีอันบ่เชียงเอาเข้าวมามอบให้ทั้งแม่เพิ่นอยู่ต่างประเทศเพิ่นได้เพิ่น
โดย
ฝากมาให้สอบหนึง
โดย
10 กิโลเดี๋ยวจังพากันไปเอา
โดย
มีกับไข่น้ำแต่หนึ่ง
โดย
ฮ้อนแท้นี่เนาะ
ฮ้อนบ่
พัดลมสิตายแล้วนะบ่บุญ
ฮะ
บ่บุญบอกว่าสิ
พัดลมสิตายแล้วเพิ่นน่ะ
สิตายแล้ว
พัดลมสิตาย
โดยเมื่อคืนนี่ก็บ่ได้ผัดเมื่อคืน
<laughs> เนาะ เอาผูกพี่น้องอันนี้คือเป็นอันญาติพี่น้องมาลิ้นน้ำกันบ่เลยบ่มื้อนี้นะ
หมู่คู่ญาติ ลูกเต้าผู้คนเลย
อ๋อ ไปสะออกข้างนอกก่อนก็ได้
โดยโดยโดย
มันฮ้อนได้พี่น้องเอ้ย
โดย
ฮ้อนเอ้า
ว่าเป็นหวัดได้หายใจยากได้
ดุขนาด
เด้ตู้ก็มีอยู่เนาะใช่แล้ว
ตู้ก็ซื้อมา
<laughs> พอได้ม่วนย้อนอยู่เด้แบบนี้กันเนาะ พอได้แก้อยู่เด้มันน้อยสิกะ
เฮ้ยจะเห็นมาตู้ซักผ้าข่อยฮะ
ฮะ
ได้ตู้ซักผ้าข่อยดาวใหม่
อ๋อ มีของเซอร์ไพรส์กับบ่บอกอันนี้เนาะ
โอ้ยดาวเขา
พาไปเบิ่งในอยกว่าใช่ไปจักหน่อย
ไปไปหน่อยหนึ่งเนาะ
ว้า
บีกเพิ่นแน่
คักแล้วบัดนี้เลยสิได้เอาเสื้อผ้ามาฝากไว้นี่ให้ซัก
มีเครื่องอยู่
ว้าว
ดี
อันนี้
รับจ้างซักผ้า
อ๋อ อันนี้ระบบแบบไดนี่
ช่องห้องอันนั้น
เดี๋ยว
ได้น้ำใส่
มาทางนี้ก่อนรู้สึกว่ามืดคือแบบคือบ่เคยเห็นแท้นี่
ช่องห้องได้น้ำใส่แล้วก็กดปั่นเขาไล่มือเด้
อันนี้ได้
แมน
อันรับแรกเขาซักอยู่เครื่องได้นี่นะ
เครื่องนี้
อันนี้เปิดอัตโนมัติบ่
เปิดเอง
โอ้เปิดไปรุ่นบ่นี้เลย
บอมันแนวนี้อันนี้ค่ะ
เออคือเขาปั่นตัวนี้แมันบ่
แมน
ปั่นหรือซักเนาะ
แมน
ตัวนี้ปันแห้ง
หลังจาก
มันปั่นให้
หลังจากอัน
ไล่แล้วเฮาไล่แล้วไล่มือไล่หยังได้แล้วเอามาลงนี่ปั่นแห้ง
ลงนี้อ๋อ
เพียงใส่เพียง
ฟันแห้งตัวนี้
โดย
ก็แม่นจบบัดนี้
โดย
ให้มันหยุดก่อนได้ มันบ่หยุดก็มือขาด
ไร
ยังใหม่ๆคิวๆอยู่นี่เนาะเมื่อวานนี่มันจักนี่บ่
หากมาหมู่บ้านนี่
อันนะ เนาะ คักแล้วนี่พี่น้องเนาะ
โอ้ยังบริคักยังด้นเติบได้เพื่อสิเมื่อได้หาเงินจนหัวหยองพุ่นและเพิ่มขึ้นอีก
เท่าไรอันนี้นะ
14 ล้าน
14 ล้าน
แม่น
ผ่อนใช่บ่
ผ่อนแล้ว มือละ40,000
ผ่อนน้ำเบียดบ่น้ำจีนน้ำแบบใดนี่นะ
น้ำลาวน้ำบริษัทเครื่องดาวเขา
คนลาวเฮานี่บ่ บริษัท
ซื้อสดกับ12,000
ก็สิอยู่ในระหว่างนี้แหล้วเนาะ
เลย จะเงินมันใช้ไปซื้อสด ดาวเอา คอยหาคอยไปคอยบืน กับเบิดเองมัน
ผ่อนเดือนเท่าไหร่นะ
มือหนึ่ง40,000
มื้อหนึ่ง40แต่ว่าเพิ่นให้เป็นมื้อบ่คือเป็นเดือน
เจ้าอยากอิงตามว่าเจ้าจ่ายเป็นมื้อก็ได้เป็นเดือนก็ได้เป็นทิศก็ได้
อ๋อ
เฮาหาได้
แต่ว่าไปคุยนี่แบบเดือนบ่แบบใดนี่มันสรุปมาแล้ว
คุยเพิ่นนี่แบบเดือน
แบบเดือนบ่เดือนเท่าไหร่นี่
แม่น 800,000
เดือนละ800,000
แม่น
เดือนละ800,000นี่ไปตอนนี้ไปเฮ็ดเวียกหยังซะตอนนี้
เพิ่นจะ อันลูกเช้งแล้วอาทิตย์หน้าเนาะสิไปหาเลาะแถวนอกพุ่นแหละ หาเฮ็ดน้ำนั่นแหละพอได้ อยู่นอกแหละให้
ขายม่วงบ่
ยามนี่ก็มังม่วงมังเอียงไปหาเท่านั้นแหละจักสิหายังบ่ได้ฮู้บ่ทันได้ว่า
ข้าถอกเล็กกับไปเก็บเล็ก
เพราะว่ารถเฮาก็ยังบ่ทันได้มีรถแล้วก็สิไปเฮ็ดเวียกเป็นหลักเป็นแหล่งกะ แล้วบัดนี้เพิ่นให้ปกติมันถึงเดือน1 ล้าน 2แต่ขอเพิ่นเดือนหนึ่ง800,000
เดือนละ800,000นี่จักเดือนนี่จักปีนี่เพิ่นสิจบนี่
ปีปลายพุ่นแหละ
ปาโธ่
วิทย์นี่แล้วจังว่า
ใช้เวลาหึงอยู่นี่เนาะ
จังสิหาเงินอีกวิทย์ตัวนี้แล้วจังสิหาเงินดาวน์รถอีก พอได้ขี่ต่อๆแต่ๆพอได้ไปหันไปนี่ซื้อหันซื้อนี่ขายหันนะ
แต่ตัวนี้สิผ่อนในเดือนหนึงน่ะ800,000นี่
แม่
เฮาการค้าการขายเฮาเฮ็ดหยังซะตอนนี้น่ะยังสิกล้าลาวต่ออีกบ่
โอ้โหมันต้องบื้นได้บ่เชียงมันต้องสู้ได้คันว่าไปย่านมันบ่ได้ได
ฮะ โอ้
คันว่าสิท่าแต่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นช่วยก็บ่ได้อีกเฮาก็ต้องบื้นว่าไงบื้นจนตาเสียกพุ่นแหละ
ไปเงียบครับ
คันบ่ได้ก็จังว่ากันก็คืนเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้ยากเพิ่นว่า เฮาก็ต้องลองเบิ่งก่อน
แต่ว่าอันนี้นั่นคือถ้าเฮาจ่ายบ่ครบหรือว่าซั่นนี่เพิ่นมายึดบ่แบบใดนี่นะ
ก็อิงตามเฮาเว้ากับเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นกันคันเฮาบ่ทันก็เดือน2เดือนหรือ3เดือนเฮาเพิ่นก็นโยบายเฮาอยู่
อันนี้ก่อน อันนี้ได้
แม่น
แม่
ค่อยว่าต้องได้นะ
ผมได้
เนาะเพื่อความสะดวกสบายเนาะเฮ็ดนี่ได้
แม่น
ซักมือนี่ก็โอ้เพื่อสิแล้ว
จนไหนพ้นตกก็บ่แห้งอีก ลิงไปห้องผักโรงเรียนจังไหนก็สิเพิ่นก็สิให้บางทีเพิ่นสิให้เพิ่นไปเก็บเล็กนำเขาแล้วเขาสิไปเฮ็ดเวียกแนวใหม่ พอได้ตื่มกัน
เฮาเรียกแม่
เจ้าอยู่เฮือนเจ้านะ
โดย
บ่
<laughs>
ก็มันน่ะพอได้ตื่มกัน
อันว่างเท่าไหร่นะเราลืมถามเลยกินวาง
800,000
800,000
แม่น
เราเครื่องมาใช้งานได้เลย
โดย
โอ้ถือแท้เนาะ 1,200เนาะ
บ่ได้อิงตามเฮาขอเพิ่นหั้นได้เฮาอยากวาง400,000ก็ได้ก็อิงตาม
อ๋อขึ้นอยู่กับที่เราคุยกัน
บ่เจียง แม่นขึ้นกับที่เฮาลมกัน
แบบนี้ อ๋อดูเนาะ เนาะ โอ้คักแท้นี่เนาะ LG บ่นี่นะ
แม่น
ระบบ
ตัวนี้
ระบายน้ำ
อันนี้มันมาเครื่องมาแต่ไทยได้นี่เนาะ
บ่ฮู้
มันนี่ได้ภาษาไทยนี่ได้นี่
มันก็ภาษาให้กูอันแล้วบ่เจียงก็เป็นเครื่องอันนี้ค่ะ
ตั้งเวลาพันแห่ ฮะ นำเข้าจากไทยได้นี่ทำอะไรกันเนาะแม่นแล้วพี่น้อง
เขาก็บ่ฮู้ เพื่อยังให้อันนั้นแหละ
คักแล้วซะเนาะพี่น้องเอ้ย
ปิดนี่ยังบ่ได้ลาบบ่ได้จื้อได้นี่ยังสิหาเงินดาวน์โหลดอีกได้บ่ได้อันนั้นได้ ก็สิบ่ดาวน์โหลดก่อนอะมันแพงมันถอกสูงหลาย เพิ่นให้ถอกเป็นคันรถอันนั้นก็ถอกเป็นหมื่นปลาย20,000ก็เลยเฮาบ่มีเงินปานนั้นแล้วก็เลยหาเงินไปก่อนวิทย์ตัวนี้ก่อนอดเอา
เอาเนาะลองหาการค้าการขายเพิ่มเติมก่อน
แม่น
เรารถวิโก้รถมาขี่
บ่ครับบ่เป็น
เนาะ เอา ชุดดูได้หมู <laughs> อ่ะนี่แหละนะเพราะเพื่อความสะดวกสบายเนี่ย อันซักมือนี่ก็โยบพี่น้องกันผ้าห่มมันยังหนักเติบเลยเนาะ
แม่น
ผ้าห่มนี่เพื่อสิแห้งก็ป้าโถ่
พวกของคนนี้ตัวน้อยๆหาแบกกัน
ก็อีต้นลูกแน่เพราะว่าลูกซักมือบ่แม่นหยังดอกว่าเพิ่นว่าก็ ตัวเองเลยก็เว้ากับลูกว่าคันอยากได้แล้วก็ช่วยกันหาผักโรงเรียนนี่ ช่วยกันบืน แม่ผู้เดียวก็บ่ไหว คันบ่ช่วยแม่หั้นนะ จึงได้เว้ากับลูกตกลงกันจังว่าได้เอา
สิช่วยแม่นี่ได้ฉบับนี่ทั้งนี้ ฮะ สิไปหาแบบได้ลูก
เขาว่าเขาอยู่ตาราง เมื่อพูด ไปหากับเล็ก
เก็บเล็กอยู่ใช่
อยู่บนกองขี้เหงื่อเขาถอกคนแหละ
มองมันเขาเจ้าเคยไปเห็นบ่
แม่นบอนจุข่อยเคยไป
อ๋อ
พอได้ตื่มกันมือ4-50ยามัน
โอ้
จังไหนก็40ก็ได้จุบขาอันนี้แหละมือหนึ่งหั้นนะ ตื่มกัน พอพักโรงเรียนก็3 เดือนพออาทิตย์หน้านี่เพิ่นสิ
ปิดมือใด
เข้าสิง พุธพฤหัส จันทร์อังคารพุธ
โอ้ยบอกง่ายๆใช่ลูกอาทิตย์หน้านี่เซ็งบ่ทิศ
แม่นนี่เซ็ง3
<laughs>
มื้อ
เพื่อหันเพื่อนี่ก็พอดีหมดทิศทิศสิมานี่
เอาซะเนาะ ปิดเฮียนแล้วก็จังว่ากันเนาะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
โดย
เลย ไปซะเนาะไปเอาข้าวมาบาดนี้พี่น้องเอ้ย
โดย
มามื้อนี้ก็พบเจอเพิ่นนี่แหละเนาะพี่น้องเอ้ยป๊อบดึกกิโลนี่เนาะMG เครื่องซักผ้าดื่มมาก โอ้ยคิว
เป่งเอาลูกนะแป่งหามข่าวให้กูแน่
ไปเนาะ
หามข่าวใส่แน่
ยังมังมูก็เป็นหน่วยแด้นี่
หาหกหมากผู้ใดบ่เชียง
ปอ คักดีล้อนี่ บ่ชุกแล้วบ่นี่
ยังไผกระจอกว่ามันชุกบ่วะ
แม่นบ่เลยเนาะโอ้หลายหน่วยแท้เนาะ
แม่นหมดเด้อยู่หั่น อยู่นี่กะมันเชื่องไว้นี่
โอ
อยู่
้
มื้อแรงว่าสิเอาบัวมาปลูกจนสุดเร่งให้มันขึ้นน้ำหาหัว้
โอ ยังนี่เป็นแต่แพงแท้ลุยอยู่นี่โอ้ บ่ละเตะไม้ต่อจัก
แม่นแล้วเตะไม้นะฮะ
บ่แดมแท้ไปหาไม้มาทุบลงไหมฮะ
ไม่ยัง
เอาดินนั่นน่ะทุบลงฮะ เนาะ
ไม่เขาตอกนี่
อะไรนี่ นะเอาเศษไม้หามาทุบมาลดฮะ
มันจะได้เชียร์มาคุด
จำนวนเล็กน้อยเหยียบ ไป
ไปอ้อนมาหามไข่ใช่ไหม บ่แม่นหามยังก็หามเข่าหามไข่
เข้า
โอ้ยจะให้ข่อยอุ้มได้ข่อยสิไปเวียกก่อน
เอามาตั้งไว้นี่ก่อนก็ได้นั่นแหละ
เดี๋ยวยืมเงินเอาไปขับขี่ไปค่ะ
<laughs>
เกือบไปอด
เบ็ดแน่เนาะนี่ก็
โดย
อยู่หลังรถเจ้าสอบหนึ่ง
เสือน้ำมันไปได้เนาะ
โอ้ยอ่ะแล้วกันเอา ไข่แต้หนึ่งล่ะ สอบอะไรก็ได้จะคือกันหมดเลย
เอาเลย
โอเค
เสือลาวบ่เชียงหันเราตัว
<laughs> เชื่อนี่แหละชิเมื่อปูอยู่เฮือนแหละนี่
บ่ สีแบบข่อยซื้อเลยเนาะ
สีเสื้อน้ำมัน
งามในสีนี่ค่ะ
โดย ไปเนาะมานั่งนี่ก่อน เอาไว้นี่ก่อนก็ได้
เอาไว้นี่ก่อนลูก
เอาวางลงนี่ก่อนก็ได้
เวลาจะจังย่อเข่า
น้อง
ทับร้านซะ
เอาเฮ็ด สอบบักใหญ่50 กิโล เอาบานนี้พุ่นละขึ้นไปนั่งพุ่นก่อนก็ได้
โดย
บานนี้เนาะ
จับเจียลูก
พร้อมหน้าพร้อมตาสามเมลูก
โดย
เป็นนี่ได้ทางนี้ ฮะ อยู่ดีมีแห้งอยู่บ่
ตอบนะบ้างอยู่ดีมีแห้งอยู่บ้าง อยู่ดีมีแฮง
มันยังถือแก้มนะมันยังคือเป็นเป้านั่นน่ะนะ
ปานเราได้
ฮะ
ปานเราตั้งแต่เกิดพู้น
เอ้าแม่นซะบ่
แม่จะไปสังเกตนะ
บ่ได้บ่ค่อยเห็น
ปานเรา
นึกว่ายางพวกหยังบ่ถือบ่แม่นเนาะ
บ่ผู้ลางคนก็ว่าคอยหาช่วยหน้าให้ลูกบ่หลอนที่จริงบ่แม่นปานเรา
ใช้อาหารไปพุ่นเบิ่งอีกฮะ
หันให้น้าบ่าวเบิ่งเด้อลูก เด้ ตะกี้
บ่แม่นคือยางม่วงๆแท้
บ่ตะกี้หาดำก็ดีเดี๋ยวนี้มันจางออกแน่แหละ
อ๋อ
เริ่มจางออก ก็คือสิซ้ำนี่เลยแหล้วเขาอย่างนะ
โดย
ฮ้อนก็อดเอาลูก
ฮ้อนแน่นี่เบิ่งบ่เชียงเลยนี่
ฮ้อนอีหลีฮ้อนแท้ฮ้อนว่า
ฮ้อนแต่ว่ายามบ่แลงนี่ฝนสิตกอันนี้นะ <laughs>
เอาพ้นไง มื่นตาบ่หน่วยก็บ่ได้เด้
เอาเนาะไปอยู่บ่ไปเที่ยวงานอยู่บ่มื้อแลงนี่ไปชักลูกโป่งอยู่บ่มีอยู่บ่ในงานไปเบิ่งมาแล้ว
มีค่ะบ่ได้พาลูกไปดอกบ่ได้ไปบอกลูกว่าบ่ได้ไปดอกบ่มีเงินลูกอยากไปหรอกว่าบ่ไปอย่าลูกเอ้ยแม่บ่มีเงินว่ะ ลูกก็บ่ได้ยากได้เฮาว่าบ่มีแล้วก็แล้วหั้นนะบ่เสี่ยงเขาก็บ่ได้สอ แต่อยู่นี่ยังบ่ได้ลงไปจักเทื่อ นั่งให้ดีลูก
กับมันแบบว่าเฮาหากะมาแน่เนาะ
แม่น ก็เรื่องบุญนั่นเด็กน้อยเขาได้ยินคนอื่นเว้าเขาก็อยากไปแต่เฮาบอกลูกว่าบ่มีลูกเอ้ยจักสิไปหยังไปเฮาก็บ่มีเงินบ่ไปก็อย่าแล้วก็ว่า มื้อหน้าเนอะแล้วก็ว่านี่แล้วก็แล้ว อยากได้ตุ๊กตาก็ยังบ่แล้วจังซื้อเอ้าบัดเฮาเก็บเงินก่อนแม่ไปเฮ็ดเวียกก่อน
<laughs> เออเอาเนาะทางอันจิตตอนนี้ก็เวียกงานนี่ยังบ่ทันได้มีหยังบ่ตอนนี้นะ
บ่ทันได้มีหยังเพราะว่าบ่ทันได้ไปถามญ้อนว่าลูกนี่สิไปเซ็งทิศสิมานี้ เพราะยังยากนำลูก ลูกพักโรงเรียนแล้วแล้วก็ไป
กินจังไรมือมันก็เบิด
เออสอบนี่ประมาณ จักเดือนนี่เจ้ากินนี่ ฮะ
เงินตาย
เจ้ากินผู้เดียวหา2 เดือนไป แม่ก็ลิงๆก็บ่ได้กินแล้วบัดนี้แม่กับเอื้อย เจ้ากินผู้เดียว
<laughs> ข้าวเหนียวเนาะ
เอาอีก2 ศอก บ่มีแล้วบ่เชียงว่ะ
<laughs> ผมบ่ได้ยินนำซ้ำกี่จักจะเว้าหยัง
<laughs>
<laughs> ซะเนาะตามนั้นแหละสาธุ
โดย
พี่น้องเพิ่นก็มาเริ่มมาทยอยมาตุ้มมาโฮมกันได้พี่น้องมาดิ้นมาโฮแซวนำกันเพราะว่าอยู่งานนี่แหละมีบ้านเนาะ
โดย
มาดิ้นนำกันนี่แหละ เอาเนาะมื้อนี้ก็บ่เชียง มาเยี่ยมมายามมาอัปเดตให้ทางผู้ใหญ่ FC เบิ่งนำกันอีกเทื่อนึงมีการเปลี่ยนแปลงหยังแน่กับผู้ดีนี่แหละเนาะมีข้าวสารจำนวน50กิโลกับไข่1แตะเด้อ
โดย โดยโดย
เป็นของทาง FC
โดย
แม่ใจดีจากทางต่างประเทศเนาะทางแม่ป้า
โดย อยู่ดีๆลูก
แม่ป้าจาดีเด้อ
แม่ป้าจารีบ่
แม่ป้าจาดีเนาะ
โดย
โดยมีแต่ว่านุบมือเบิดจุขู่จุคนผากขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณทางแม่ป้าจาดีเนาะ
ลูกมือ โดยสาธุขอบใจหลายๆเด้อแม่สิซื้อข้าวมาฝากซื้อไข่มาฝากขอให้แม่มีสุขภาพแข็งแรงขอให้แม่มีแต่ความเจริญปรารถสิ่งนะสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น ทานลูก ชำนี่ให้แม่กลับคืนไปในร้อยเท่าพันเท่าให้มีแต่ความเจริญหุ่งเฮืองเด้อสาธุ
เอาบ้านนี้เนาะลายเรือนอยู่หรอกเนาะ
โดย
ตอนนั้นก็ยังอีกพี่น้องเอ้ย
โดย
ผู้ใดลงให้ลงหน้าผู้ใดบัดนี้เนาะคุ้มอยู่ดอก
โดย
<laughs> รับจ้างลำให้ลำนาเนาะจังหน่อยนี่กะ โดปะซาเนาะตามนั้นแล้วไปเชียงเดินทางไปต่ออีกก่อนฮ้อนเอ้าดีดอเนาะ
โดย โดยโดยโดย
โธ่ เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย
ไม่กระพุ่นบ่
แล้วลูกถามว่าบ่มีข้าวปุ้นบ่
บ่มีแล้วบัดกับพุ่นกับบ้านธาตุแล้วลูกเฮ็ดนี่ได้ซะ
บ่มีบ่มีเลย
เอาไปเที่ยวงานเด้อบ่เสียงเอาเงินให้เด้อ
โดย
จำนวน 100,000 กีบ
ถูกยาวไหนลูก
มื้อแลง เนาะ
ถูกงามๆถูกงามๆนี่ก็
โดยเอา แบ่งกันกับเบื้อยเด้อคนละ 50,000 หรือว่าคนละ 50,000 กีบ
โดย
<laughs> เอาอยู่ดีมีแห้งไปก่อนซะเด้อ
โดยโดยสบายดี
โดยเอา
ขอบใจ อุ้ยไม่ก็จังไม่
โดยป้าซะเนาะพากันเอาเมียนเด้อบัดนี้เด้อ
ใจหลายๆเด้อบ่เสียงสุขภาพแข็งแรงเด้อเจริญรุ่งเรืองโดยอะ
โดย เอาเนาะ ป้าเนาะอ๋อฮ้อนเอาดิล้อนี่พี่น้องเอ้ย ผู้คนเนาะญาติพี่น้องบ้านใกล้เฮือนเคียงพี่น้องเอ้ย ย้ายถิ่นฐานมาใหม่เนาะเพิ่นก็มาตุ้มมาโฮมกันอยู่ลิ้นพี่แหล้วพี่น้องเนาะเพราะว่า บ้านโพนสิมนี่ก็เป็นบ้านใหญ่แล้วก็มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่งานประจำปีบุญบั้งไฟเนาะพี่น้องเนาะม่วนคึกคะนองเลยขนาดเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เป็นมื้อที่2เมื่อคืนวานนี้ก็อีกคืนนึงเนาะมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายท้ายสุดพี่น้องเอ้ย ก็เลยแต่ละครอบแต่ละครัวเนาะอยู่ใกล้อยู่ไกลพี่น้องอยู่ต่างแขวงเพิ่นก็มาเยี่ยมมายามบ้านนี่แหละพี่น้องเนาะ เอาเนาะตามนั้นแหละพี่น้องเอ้ยบ่แซงก็มาเป็นสะพานบุญในทาง แม่ป้าจ้าดีอยู่ทางต่างประเทศบ่ได้พี่น้องเนาะพร้อมด้วยครอบครัวเพิ่น บ่แซงก็ได้มอบข้าวสารอาหารแห้งจำนวน50กระสอบแล้วก็ทั้งไข่เป็นเงินปัจจัยจำนวน 100,000 กีบให้ทางน้องตัวนุ้ยเพิ่นไว้เอาไปเลาะเที่ยวงานมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะโดยจังไดก็ขอให้แม่และภายในครอบครัวเด้อให้อยู่ดีมีแฮงสุขกายสบายใจแม่ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมมุ่งมา่ปรารถนาเด้อเนาะธุรกิจการงานการค้าการขายเนาะขอให้ราบให้รื่น ให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยตลอดปีและตลอดไปเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนสบายดี